อานิสงส์ของการห่มผ้าพระพุทธรูป 1. เสริมสิริมงคลและความเจริญรุ่งเรือง การห่มผ้าพระประธาน ถือเป็นการแสดงถึงความศรัทธาและความเคารพต่อพระพุทธเจ้า เชื่อว่าจะนำซึ่งความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต เสริมดวงชะตาให้ดีขึ้น และช่วยให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและชีวิตโดยภาพรวม 2. พลิกชะตาจากร้ายให้กลายเป็นดี สำหรับผู้ที่ประสบปัญหาดวงตก การถวายผ้าห่มแด่พระประธาน จะช่วยพลิกชะตาชีวิตจากร้ายให้กลับกลายเป็นดีได้ 3. ส่งเสริมบุญบารมี การทำบุญห่มผ้าพระประธาน ถือเป็นการสร้างเสริมบุญบารมี ซึ่งจะส่งผลให้ชีวิตมีความสุข ความเจริญก้าวหน้า และความสงบร่มเย็น 4. ความเป็นอยู่ที่ดี ผู้ห่มผ้าพระจะได้รับอานิสงส์ให้ชีวิตเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ไม่ขัดสน มีเสื้อผ้าอาภรณ์และเครื่องใช้สะดวกสบาย 5.